大家好，我是夏莹老师ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง轻松语法ในวันนี้นะคะคราวที่ที่แล้วพวกเราได้เรียนประโยคบอกเล่าแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคปฏิเสธกันนะคะคำปฏิเสธสำหรับภาษาจีนนะคะจะมีสองคำนะคะ มีคำว่า没และปู้ค่ะ และสองคำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะปู้เราจะใช้ในการปฏิเสธอนาคตนะคะ เช่น你去学校吗คุณไปโรงเรียนไหมนะคะ ถ้าเราจะปฏิเสธเราจะบอกว่า我不去学校我不去学校ถ้าเป็น没เราจะปฏิเสธในอดีตนะคะ เช่น你去学校了吗คุณไปโรงเรียนมาหรือยัง ถ้าเราไม่ได้ไป เราจะบอกว่า我没去学校我没去学校สองคำนี้ต้องไว้อยู่หน้าคำที่ถูกปฏิเสธนะคะสำหรับปู้เราจะปฏิเสธกริยา เช่น不吃ไม่กิน不喝ไม่ดื่ม不玩ไม่เล่น หรือไว้อยู่หน้า adjective ได้ด้วยนะคะ不高ไม่สูง不贵ไม่แพง不便宜ไม่ถูกค่ะ ส่วนคำว่า没เราจะไว้อยู่หน้ากริยาได้เช่นกันนะคะ เช่น没吃ไม่ได้กิน没玩ไม่ได้เล่น没写ไม่ได้เขียน หรือจะไว้อยู่หน้าคำนามได้ด้วยนะคะ没钱ไม่มีเงิน没男朋友ไม่มีแฟน没车ไม่มีรถ แต่บางคนอาจจะงงที่ว่าถ้าเราจะพูดว่า没有นะคะได้ไหมก็ได้นะคะ没有男朋友没有车没有钱ได้เช่นกันค่ะสำหรับ轻松语法ในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย。